ผู้จัดการสาวเข่าทรุด กราบพญาศรีสัตตนาคราช ความฝันเป็นจริง สิบสอง ล้านบาท ผู้จัดการสาวชาวอุดร มาทำงานอยู่นครพนมช็อก ถูกหวย สิบสอง ล้านรางวัลที่หนึ่ง เผยซื้อลอตเตอรี่ที่ลานพ่อปู่พญานาค ริมฝั่งแม่น้ำโขง ก่อนหน้านั้นฝันกลางดึกได้เงินกองโตสองกอง เตรียมแก้บนใหญ่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ที่สภ.เมืองนครพนม นางสาวอริศราเทพจั้ง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้จัดการบริษัททรัพย์รุ่งเรืองจำกัด นำลอตเตอรี่หมายเลข สองเก้าสองเก้าเจ็ดสอง งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน จำนวน สอง ใบ มูลค่า สิบสอง ล้านบาท เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นางสาวอริศราเปิดเผยความโชคดีในครั้งนี้ว่า ตนเป็นชาวจังหวัดอุดร ก่อนจะซื้อลอตเตอรี่ที่ลานพ่อปู่พญานาคริมฝั่งแม่น้ำโขง กลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดฝันว่าได้เงินกองโตสองกอง วันต่อมาได้ทำบุญสำนักงานใหม่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดเก้าสอง จึงเลือกหาซื้อเลขเก็บเอาไว้ เมื่อซื้อแล้วยังได้บนบานศาลว่าหากถูกรางวัลที่หนึ่งจะย้ายมาอยู่ที่นครพนม ก่อนจะขอโชคกับพ่อปู่พญานาคที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไปได้บนบานอธิษฐานจิตที่องค์พระธาตุพนม หลังจากไปขึ้นเงินที่กองสลากแล้ว อันดับแรกก็จะนำเงินไปตระเวนทำบุญ และรำบวงสรวงที่หน้าพ่อปู่พญานาค จากนั้นก็จะนำเงินไว้เป็นทุนต่อยอดรับเหมาก่อสร้าง เพราะยังโสดไม่มีสามีและลูก อาจนำเงินไปทำบุญ ซึ่งเรายังเชื่อด้วยว่าได้มาทำงานที่หมู่บ้านนาคาร่วมเย็น ถือว่าเป็นลูกหลานพญานาคไปแล้ว เพราะมีศาลเจ้าแม่เอื้องคำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ที่หมู่บ้านนี้ด้วย เมื่อรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแทบช็อกถึงกับทรุด หลังตั้งสติได้จึงให้ทีมงานขับรถมาแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด